นี่ค่ะพี่น้อง
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month cause they want presents in sight. This year had me so mad, I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight.
สวัสดีค่ะพี่น้องอ่าวันนี้ป้อมจะพามาชม ปุ๋ยหมักของป้อมค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ป้อมหมักไว้ประมาณอ่าจะยี่สิบวันแล้วค่ะอ่าป้อมใช้อ่าไข่ไก่ค่ะ ไปดูช่องมาหลายช่อง ใช้ไข่ไก่ใช้อ่าผงชูรส ใช้ปลาร้าแล้วก็ใช้อ่าอ่าป้อมใส่ยังไปอีกอ๋อหอมแดง ไปดูหลายช่องผสมผสานกันค่ะ ยังบ่ทันได้ใส่แต่กาแฟค่ะ แล้วก็ป้อมใช้อีกพวกเนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยยังไงดูเปลือกผลไม้ที่กินแล้วเนาะวันนั้นไปดูช่องของพี่ต้อมมาแกเอาทุเรียน เปลือกทุเรียนมามาหมักเนี่ยค่ะ ทุกคนระวังกลิ่นนี่ค่ะ ป้อมหมักแบบนี้ค่ะ เอาทุกสิ่งทุกอย่างหมักลงไปรวมทั้งข้าวด้วยนะคะ แล้วก็เปลือกเงาะ เปลือกทุเรียน เอ่อ เปลือกส้ม ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็เอาน้ำหมักผสมลงไป แล้วก็ตักราดต้นไม้ ต้นไม้ป้อมยอดมะม่วงที่ออกมาใหม่อะค่ะ มันจะเป็นเพลี้ยเนาะ ป้อมเอาผสมน้ำ ใส่ขวด แบบนี้ค่ะ แล้วก็ไปฉีด ฉีดแบบนี้ เนี่ยค่ะ แต่ตอนแรกป้อมไม่รู้ป้อมผสมเยอะเกินไปค่ะ ใบจะลวกค่ะ ใบจะเป็นลวกๆแบบนี้ ต้องผสมน้อยๆหน่อย เนาะ แล้วก็นี่ไปดูยอดมะม่วงหนู ยอดมะม่วงที่มันลวกๆแดงๆข้างบนอะ เนี่ยค่ะ ตอนแรกมันแดงเยอะมากเลย ตอนมันเป็นใบอ่อนนะคะ เพลี้ยจะกิน แล้วพอป้อมฉีดพวกนี้หาย ตอนแรกป้อมหักทิ้งแบบนี้ไปหกเจ็ดยอดละ หายนะคะพี่น้อง หาย คือดีมากนะคะ ทำจุลินทรีย์ใช้เอง แต่ว่าอันนี้ค่ะ ดอก ดอกเข็มนี้ไม่ค่อยชอบนะคะ สงสัยมันจะเค็มเกินไป หรือป้อมอาจจะผสมเยอะเกินไป อ่า เป็นดวงดวงค่ะ ฉีดได้แบบใบ แต่ว่าอย่าไปฉีดดอกเนาะค่ะ อาจจะผสมเจือจางหน่อย ประมาณนี้ค่ะ ก็เลยอยากเล่าสู่พี่น้องฟังค่ะ คนที่ทำสวนทำหยังกับแบบ ทำใช้เองได้ดีจริงๆค่ะ งามค่ะ ดูต้นไม้ป้อมงามงามตอนแรก ไม่ได้เขียวอย่างนี้นะคะ นี่ก็เริ่มออกดอก ไหนนะวันนั้นแม่เห็นอันนี้ นี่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 เห็นไหม กำลังออกดอกจากที่ไม่ออกดอกมานานแล้ว ดอกมะลิออกดอกเนาะ ออกดอกค่ะ แล้วก็มาดูนี่ค่ะลูกหมี ต้นอะไรเนี่ย ของแม่เนี่ยที่ไม่เคยออกดอกเลยเนี่ย อันนี้บันไดเศรษฐีเนาะค่ะพี่น้อง สีรวยอยู่ค่ะ บันไดเศรษฐีหรือต้นตะขาบเนาะค่ะ นี่ นี่ จากที่ไม่เคยออกดอกเลยออกดอกเฉยพี่น้อง ได้อันจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงออกดอกเฉยค่ะ อันนี้บ่ได้โม้เด้อค่ะ เรื่องจริง นี่นี่ ป้อมกระฉีด แต่ว่าอย่าฉีดดอกเด้อค่ะ ดีมาก ทำใช้เองเนาะค่ะเนาะ เนี่ยต้นไม้ป้อมเขียวอึบเลยค่ะ เขียวมาก ก็เลยอยากแบ่งปัน
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative, I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I could change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch.
If I can see my dreams, make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. Don't let go. Don't let go. I'll make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality.
I just wanna find a way out, sick of the venom in my brain. Running from the past, wanna escape my pain. I just wanna be a better person, I deserve this, I just wanna break these chains. I was destined for greatness, true to myself, I never fake it. Seen too many once, I just so they get famous. And when I say the truth, most really can't take it. In spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, but on my downfall is toxic. Day one, started to outlaws for profit. Now all I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail.
I'll give up everything daunting life. If I can see my dream, make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. Lonely night, I'll give up everything daunting life. If I can see my dreams, make things right. 'Cause I'll do anything to make what I